ฮัลโหลโซล่า
ขอบคุณ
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 ครับ
ค่ะสปอน
ครับสปอน
สปอนเซอร์
เซอร์
เซอร์
ใครอยากจะสนับสนุนเราก็สามารถ
ครับผม
donate ให้เราได้นะครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
ซึ่งเราบอกเลยนะทุกการช่วยเหลือของรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีไม่เคยเก็บค่าใช้จ่ายครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถส่งเรื่องราวมาได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อืม
ที่เพจรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีนะครับเล่าเรื่องมานิดนึงใส่
ค่ะ
อ่า
เบอร์โทรมา
อา
และเดี๋ยวยังไงเนี่ยจะมีทีมงานคอยตอบกลับคุณนะครับผมส่งเรื่องราวกันมานะครับ
ครับผม ขอขอบคุณฮัลโหลโซล่า
นี่เลยครับใครอยากจะติดโซลาร์เซลล์
อืมครับผม
ค่ะ
ช่วงนี้นี่หลายๆคนอาจจะอกหักเพราะว่าพรบของโซลาร์เซลล์ตกไปติดต่อหรือประสานงานที่จะติดตั้งโซลาร์เซลล์ขออนุญาตไม่เป็น
อ่าฮะ อือฮึ
อืม
ก็ลองเข้ามาที่ Hello Solar ได้
ค่ะ
เราสามารถจัดการให้คุณได้หมดเลยและตอนนี้ผมบอกนะครับมีผ่อนด้วยนะ
อือฮึ
อืม
5 กิโลวัตต์
อ่ะ
อา
10 กิโลวัตต์ไปจนถึง100
อืม
กิโลวัตต์
ค่ะโห
โอ้โฮโรงงานเลยนะ
โรงงานก็สามารถทำได้เพราะฉะนั้นคิดจะติดโซลาร์เซลล์คิดถึง
ค่ะ
Hello Solar ครับผม
ครับผม
ขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอ
อือฮึ
นี่เลยครับใครอยากจะผลิตคอนเทนต์
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
อยากจะทำงานไม่ว่าจะเป็นงาน
อืม
organize งานอะไรเราก็สามารถจัดการให้คุณได้หมดนะ
อา
ครับ
ยุคนี้เป็นยุคการแสดงตัวตน
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่คุณควรทำเลยคืออาจจะมีช่อง
อืม
ช่องมันต้องผลิตยังไงอ้าปากค้างทำให้ได้
ค่ะ
นะหรือจะทำรายการของตัวเองคิดคอนเทนต์ไม่ได้
อา
ก็ปรึกษาอ้าปากค้างได้เลยเพราะนั้นเรามีทั้งทีมถ่ายทำนะทีมตัดต่อทีมครีเอทีฟ
ค่ะ ค่ะ
มีครบหมดจบที่เดียวนะครับโทรหาเราอ้าปากค้างสตูดิโอครับผม
ค่ะ
และสำหรับใครที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามพวกเรา The Sixth Sense คนเห็นผีในทุกๆช่องทางทั้งใน YouTube Facebook Fanpage และ TikTok เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับกดเลยจ้า อันนี้มีข้อมูลหนึ่งทีมงานบอกว่าเรื่องของที่คุณพูดถึงชื่อทิดน้อย
ค่ะ
ทิดน้อยเนี่ย ทีมงานบอกว่าพอ search แล้วมีตัวตนนะ
อ้าวมีเหรอ
อยู่พิษณุโลก ซึ่งเป็นศาลผมขออนุญาตแล้วกันนะผมไม่รู้ว่าเป็นศาลแบบมีเจ้าของหรือไม่มีเจ้าของแต่อยู่ๆชื่อนี้ขึ้นมา
อ้าว ค่ะใช่
แล้วแม่ผมถามแม่แม่เคยไปพิษณุโลกไหม
ไปบ่อยน้องชายอยู่ที่นู่น
นั่นไง อยู่ตรงไหนของพิษณุโลกรู้ไหมลูก
เหมือนเป็นริมถนนนะพี่เจหนูดู location กับน้องเมื่อกี้
อ่าฮะ
เหมือนเป็นริมถนนแต่ไม่แน่ใจถนนสายอะไร
เห็นแล้ว
ฮะเห็นอะไร
เห็นอะไรแม่แม่เห็นอะไร
เห็นศาลตั้งอยู่
โอ้ มาอีกแล้ว
เอาแล้วโอเค เห็นศาลตั้งอยู่แล้วยังไง
โอเค
อยู่ข้างทางไม่ใช่เหรอ
อยู่ข้างทาง แล้ว
ก่อนถึงบ้านน้องชายป่ะ อยู่แถวทุ่งน้อยอ่ะ
เป็นศาลริมถนนเหรอครับแม่
ใช่มันจะผ่าน
เป็นศาลริมถนนค่ะข้างถนนเลยค่ะ
อ่าฮะ
ใช
แล้วยังไงอ่ะทำไมถึงมีชื่อนี้เขา
่
ไม่รู้คือเขาบอกให้เรียกเขาว่าทิดน้อย
มา
มาด้วยเหรอ
เขาอยากตามมาคุ้มครองแม่นะเหมือนดูแลนะเขาเป็นห่วงนะเหมือนเขาเมตตานะ
คุณกำลังจะบอกว่าทิดน้อยคือผู้ชายที่ยืนคุยอยู่กับ่แม่
ใช ใช
แล้วที่คอย
่
เคลียร์พื้นที่
ที่เปิดทางให้เรามาถ่ายวันนี้ได้อะพี่เจ
อ่าฮะทางนั้นเดี๋ยวผมลองสรุปใหม่อีกทีนึงนะ
ค่ะ
ผู้ชายคนนี้น่าจะมาจากตรงนู้น
จากศาล
แล้วผู้หญิงนั่นแหละมาจากต้นไม้
ใช่ผู้หญิงเนี่ยแหละมาจากต้นไม้เพราะว่าผู้ชายคนนั้นนะเขาพูดว่า ขนลุกเขาพูดว่าต้นไม้ใหญ่ริมถัดไปข้างหลังมันเป็นที่ฉ่ำแฉะที่ริมน้ำ
อันนี้คือผู้หญิงที่ ผมเท่าแม่
ใช่ค่ะผมประมาณแม่ค่ะ
คนนี้มาจากต้นไม้
ใช่ค่ะริมน้ำ
แล้วผู้หญิงหน้าขาวตรงนี้
ถูกส่งมา1,000,000%
ของ
ของ บอกเลยของ ทำให้ธุรกิจค้าขายไม่เจริญรุ่งเรืองไม่เฮงจะจับอะไรก็ล่มหมดเลยถูกไหมแม่ จะทำอะไรใหม่เริ่มทำอะไรใหม่ก็เจ๊งหมดเลย
เอางี้ บ้านเราเนี่ย4คนที่อยู่กันมาเนี่ยแม่ ใครดูแล้วจะไปมีปัญหากับคนข้างนอกมากที่สุด
เรื่องอะไรเรื่องปัญหา
เรื่องที่จะ
แบบทะเลาะกับเขาอย่างเงี้ยแม่
ทำให้เขาทำของกลับมาได้
อ่ะคุณแฟร์พูดก็ได้
เอางี้
ไม่มีอะมีแต่เรื่องไอ้เนี้ยเรื่องเจ้าชู้อะไรเงี้ย
มีไหมคิดว่ามีไหม
เรื่องที่พูดไม่ได้เรื่อง
ไป
เรื่องที่พูดไม่ได้
อ่ะเรื่องที่พูดไม่ได้โอเค เอางี้แล้วกันมันเป็นเรื่องที่พูดไม่ได้แต่มีบุคคลท่านหนึ่งที่น่าจะมีปัญหากับข้างนอกได้ถูกไหม
ผู้หญิงไหมคะคนนั้นอะที่มีปัญหาเป็นผู้หญิงหรือเปล่าที่เราไปมีปัญหาบ้านเราไปมีปัญหาด้วยอะ
มีส่วนค่ะ
ผู้หญิงอวบๆใช่ไหม
อ๋อนี่แม่มีบ้าน
มีอายุอะ
อุ้ยใจเย็นแม่
อุ้ย เดี๋ยวเขาฟ้องแม่
แม่ใจเย็น
เดี๋ยวเขาฟ้องแม่
เดี๋ยวเขาฟ้องเดี๋ยวเขาฟ้องเดี๋ยวเขาฟ้อง
ไม่ต้องเกลียดมัน
ไม่เอาแม่เอางี้ปัญหานี้เนี่ยเท่าที่ผมฟัง
ค่ะ
อันไหนออกได้ออกไม่ได้นะ
เดี๋ยวไปกองอีกทีนะพี่นะ
คือเดี๋ยวไปกองกันอีกทีนึงแต่มีคนคนหนึ่งมีปัญหากับแม่
ใช่
และมีคนคนหนึ่งมีปัญหากับอีกบุคคลท่านหนึ่งที่อยู่ในบ้านหลังนี้ ซึ่ง คนที่มีปัญหาด้วยเนี่ยเป็นผู้หญิงทั้งคู่
ที่หนูเห็นนะคะในเซนส์หนูนะ
อ่า อ่า
อวบ
อ่า
อายุน่าจะราวๆ40ปลาย50แล้วล่ะ
อ่า
หรืออาจจะกินไปถึง50ปลายๆด้วยซ้ำคือมันอยู่ในลักษณะที่ค่อนไปทางสูงอายุแล้วแต่ยังไม่แก่มาก
ประมาณแม่คนที่แม่มีปัญหาด้วย ใช่ก็ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่เอาตอนเนี้ย
เขาน่าจะเด็กกว่าหน่อย
เด็กกว่าหน่อย
เด็กหน่อยก็ต้อง 40
น่าจะเด็กกว่าหน่อย
ก็ 40กว่าถึง
กว่า
40 ปลายๆ
50โอเค ไม่เป็นไรอันนั้นคุณไปคิดกันเอาเองแปลว่ามีโอกาสที่ ผู้หญิงคนนี้ ถูกส่งมาจากที่ใดที่หนึ่ง
ถูกต้องค่ะแล้วคนส่งเป็นผู้หญิง
ฮะ ไม่เป็นไรถ้าเราไปหาว่าเป็นใครเดี๋ยวเขาจะทะเลาะกัน
มันก็ เออเรื่องไอ้นี่
เอาเป็นว่าเป้าหมายเราคือเดี๋ยวเราจะเคลียร์ผู้หญิงที่ไม่ดีนี้ออก อ่ะมาตรงนี้ช่วยแม่หน่อยละกันตรงนี้นะ ฟังกันนะ นี่คือจุดที่แม่นอนนะครับเอาเรื่องชัยภูมิ
โอเค
แม่นอนด้านนี้เห็นไหม
อันนี้เรานอนไปชนกับ
นู่นออกไปประตูเลย
ประตูบ้าน
ประตูบ้านเลย
ปกติใช่ไหมพี่เจ
เสร็จแล้วประตูบ้านหลังนี้ไม่พอแม่ชนกับประตูนี้ด้วย
อ่า
ส่งผลยังไงอาจารย์
โอ้โหนี่ชงเพราะฉะนั้นเนี่ยชงทั้งสองประตูเลยทั้งหัวทั้งท้าย นอนหลับได้ยังไงฮะ
ไม่ค่อยหลับ
มันไม่น่าจะนอนหลับแล้วก็ขาเนี่ยน่าจะมีปัญหากระสับกระส่ายหรือนอนยากหัวเนี่ยนอนเนี่ยเวลาตื่นขึ้นมาเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เรียกว่า นอนไม่เต็มอิ่มเมื่อย
มึน
ปวดมึนแล้วก็จะฝันร้าย
ปวด
ใช่ไหมฝันเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องภูตผีวิญญาณหรือดวงวิญญาณบ้างอะไรแปลกๆบ้างใช่ไหมฮะ
มีไหมแม่
ใช่ ฝันมันจำไม่ค่อยได้แต่ก็คลับคล้ายคลับคลา
ประมาณ
อ่าฮะคือจำเรื่องไม่ได้หรอกแต่จำได้ไหมว่าตื่นมาแล้วหาทำไมกูฝันถึงอีผีตัวนี้วะหรือกูฝันแบบเหตุการณ์ร้ายๆวะเป็นไหมแม่
อ่าฮะ
เป็นบางครั้ง
เป็นบางครั้ง
เอาอย่างนี้แล้วกันพี่เจง่ายสุดเนาะก็คือให้แม่หันหัวไปทางนี้ ตรงนี้บล็อกซะ
ปิดผ้าม่านได้ไหม
ได้
ทำผ้าม่านรูด
ก็ยังดีกว่าไม่มีซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าอีผีพวกเนี้ยมันทำให้
ยังดีกว่า
แม่นอนไม่หลับด้วยหรือเปล่าเกี่ยวไหม
หนูว่าแค่มีส่วนช่วย ทำให้นอนไม่หลับนิดหน่อยไม่เยอะเท่าฮวงจุ้ยแต่พลังงานวิญญาณผู้หญิงคนนี้หนูรู้สึกว่าเขาทำให้มีปัญหา ทะเลาะกันเถียงกัน ขัดใจกันหรือต่อว่ากันหรือทำร้ายกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะโอเคถ้าเป็นอยู่ไปเคลียร์ตรงนี้นะ
อีกเรื่องหนึ่งถ้าทำได้เปลี่ยนสีห้องซะ
ว่า ครับ เป็นสี
ขาวให้หมดเลย
โอเค ผมถามเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นก่อนคุณเห็นอะไรในห้องนี้ห้องเลี้ยงนกแล้วกันนะ
เห็นเป็นผู้ชาย ผิวออก คล้ำคล้ำดำเหมือนผิวประมาณพี่โออย่างเงี้ย คนนึงแต่ดูคล้ำกว่าพี่โอนิดนึงนะพี่แล้วก็ผอมๆตัวเล็กๆแต่ว่า หนูคิดว่าเขาจากภาพที่เห็นนะหนูว่าเขาน่าจะ แก่แล้วล่ะแล้วก็มีเขี้ยว นั่งยองๆอยู่ แต่หนูไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแต่รู้สึกว่านั่งยองๆอยู่ใส่เสื้อขาว นั่งยองๆอยู่แล้วหันมายิ้ม
อันนี้ที่คุณบอกว่าเหมือนปีศาจ
ใช่
อ่าฮะ
คล้าย
สิ่งที่คุณเห็นเกี่ยวข้องอะไรกับ ห้องนี้
ๆยังไม่รู้พี่เจแต่จำได้ว่าที่หนูบอกตอนแรกว่าคล้ายๆคล้ายปีศาจที่มีเขี้ยวมีปีก
อ่า
กรงเล็บคล้ายนก
อืม
หนูก็ไม่เคยรู้ว่าบ้านนี้มีนก
อ่าอ่าอ่า
หนูก็เลยอันนี้ไม่รู้หนูพยายามหาจุดเชื่อมโยงว่านะแต่หนูแค่กำลังรู้สึกว่างั้นมันแปลกตรงที่
อ่าอ่า
แล้วทำไมเราไปเห็นที่มันเป็นลักษณะแบบนั้น
อืม
แล้วบ้านนี้มีนกจริงๆ
อือฮึ
ซึ่งมันอาจจะมีวิญญาณบางอย่างแอบแฝงอยู่
ที่นี่
ที่นี่ก็เป็นได้เพราะว่ามันไม่
อืม
ได้ส่งเสริม
คือที่บ้านหลังนี้เลยเหรอบ้านชิ้นเนี้ยนะ
หลังฝั่งนี้ใช่
อ่ะคุณส้มครับอันนี้คือห้องที่นัดอยู่กับ แฟร์เนาะ
ใช่ค่ะ
ที่หนูบอกตอนแรก
ครับ
ที่หน้าบ้านว่าบ้านฝั่งเนี้ยรู้สึกถึงผู้หญิงแล้วก็รู้สึกถึงอะไรหลายอย่างที่ยังจับลักษณะชัดเจนไม่ได้อะพี่เจ
อืมอืม
อันเนี้ยเข้ามาก็ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่
ครับ
มันเป็นเหมือนกลุ่มมวลพลังงานแล้วมันก็มีหัวคนมีผมผู้หญิงมีหน้าผู้หญิงที่ผมแบบเหมือนทรงดอกกระทุ่มสมัยก่อนเหมือนทรงแบบเหมือนรองทรงผู้ชายอะ
อืม ครับ
โผล่ขึ้นมาแล้วก็จะมีเหมือนเป็นกลุ่มขมุกขมัวอยู่อย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วก็มีพลังงานอื่นๆอะปนอยู่แต่หนูจับพลังงานไม่ออกพี่ว่ามันคืออะไร
ครับคุณรู้สึกแบบเขาบ้างไหมเวลานอนรู้สึกก็รู้สึกนะไม่รู้สึกก็คือไม่รู้สึก
รู้สึกแล้วก็ฝัน
ฝันถึง
ชอบฝันว่าโดนข่มขืนอะ
อ่าฮะ ตรงเนี้ย
ที่นี่ใช่บ่อยแบบหลายครั้งบ่อยอยู่อะ
ซึ่งบ้านหลังนี้เมื่อก่อนมันเป็นบ้านเช่าจนวันหนึ่งมันไม่มีคนเช่าแล้วมันร้างไปแม่ก็พยายามตามหาแล้วแม่ก็ ซื้อมาได้ ตอนซื้อครับ แม่ อยากได้จุดธูปบอกบ้านหลังนี้ว่าอยากได้ แม่พูดว่าอะไร
แม่บอกว่าเจ้าของที่เจ้าของทางดลบันดาลจิตใจให้เจ้าของบ้าน มาเจอกับแม่ด้วยแม่อยากได้
อืม
อืม
ไม่นานนะประมาณเดือนกว่าเลยเนี่ยก็เจอ
ครับ
ว่าถ้าได้แล้วจะให้ผลไม้5 อย่าง
อือหือ
แม่ให้เขาแล้ว
พอได้บ้านอยู่ๆได้เบอร์มาติดต่อซื้อ
เขามาเลย
เขามาที่นี่ถึงที่บ้านเลย
เขามาดูบ้านเขาเลย
อ่าฮะ
ซื้อคนเดียวไม่มีใครค้ำมีอะไรผ่าน
ผ่านหมดพอได้บ้านหลังนี้มา ปรากฏว่าก็เริ่มรีโนเวท การรีโนเวทอาจารย์โอ
ครับ
เป็นการทุบกำแพงเข้าหากัน
จ้ะ
แล้วก็เติมไอ้หลังคาที่ว่าที่ทำให้บ้านมันทึบเนี่ย
อืม
แล้วหลังจากนั้นแย่เลย
ใช่เริ่มดวงเริ่มตก
ค้าขายเป็นไง
แย่ลง
หลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น ปีที่แล้วไปทำอะไรมาครับ
ก็แม่เขา
ไปหาใครเครียดเนาะเพราะว่ามันเริ่มค้าขายไม่ได้ไปทำอะไรมาแม่
เครียด หาทางออกไม่เจอก็เลยให้แม่ดูดวง
อืม
หนูก็ดูแม่ก็ดูอะไรเงี้ยก็เลยแบบเขาก็ดูว่าแบบในบ้านมีอะไรอะไรเงี้ยเขาก็บอกเขาเห็นมีอย่างนี้อย่างนี้
ครับ เห็นอะไรเขาบอกเขาเห็นอะไรไหนพูดให้ฟังหน่อย
เขาบอกว่าเห็นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นมีเด็กมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วแม่เขาก็แบบเนี่ยช่วงเนี้ยขายของไม่ดีจะค้าขายยังไง
ครับ
จะแบบมีวิธีไหว้อะไรยังไงไหมแบบเราทำอะไรผิดต่อบ้านหรือเปล่าแบบทำไมอยู่แล้วขายไม่ดี
อือฮึ
เขาก็เลยให้คำแนะนำแม่แบบว่าให้ เหมือนไหว้บ้านอีกครั้งหนึ่ง
ไหว้หน้าบ้าน
ไหว้หน้าบ้านนอกบ้าน
นอกบ้าน
หน้าบ้านนอกบ้านแล้วก็ทางสามแพร่ง
อ่าฮะ อ่าฮะเอาอะไรไหว้เอาอะไรไหว้
ให้ไหว้ทางสามแพร่งด้วยเหรอ
ทางสามแพร่งทางสามแพร่งด้วยเอาอะไรไหว้ก่อนในบ้าน
หัวหมูกับผลไม้น้ำอะไรเงี้ย
หัวหมูกับผลไม้ไหว้กลางบ้าน
ใช่
ถูกไหมครับอันนี้คือในบ้านนะ
ครับ
หลังจากนั้น ก็ไหว้นอกบ้านหน้าบ้าน
บ้านแล้วก็เอาธูปไป1 ดอกไปไหว้ทางสามแพร่ง
อันนี้คำถามที่เขาคาใจคือไอ้สิ่งที่เขาไหว้เนี่ย มันเกี่ยวกับ ผีมันจะตามมาไหม เขาทำถูกไหมกับบ้านเขาไหว้บ้าน อันนี้ใครตอบได้
ก็ ง่ายมันก็คือประมาณว่าการที่เราไหว้หรือว่าเรามีจิตใจที่ เรามีความศรัทธาอยู่แล้วอะง่ายๆ
ครับ
อยากจะไหว้ก็บอกให้เจ้าที่อะ
อืม
เรามาขอตั้งแต่แรกแล้วอยากจะซื้อบ้านแล้วก็บอกจนได้มาแล้วเอาหัวหมูมาเอาอะไรมาเราก็มีความศรัทธาที่อยากจะ ไหว้แล้วก็บอกกล่าวเขาอยู่แล้วมันก็คือการชักชวนหรือชักนำสิ่งพวกนี้มันเข้ามาอยู่กับบ้าน
อืม อืม
การที่ไปไหว้ทางสามแพร่งเอ่ยอะไรเขาก็รับรู้อยู่แล้วมันก็เชื่อมต่อกันว่าบ้านนี้เป็นคนไหว้
อืม
งั้นสิ่งที่มันเชื่อมกันไงเชื่อมมาว่ามันก็เป็นท่อนๆแต่สามแท่งมาจนถึงหน้าประตูบ้านและกลางบ้าน
อืม
รับเชิญ
ครับ
รับรู้อยู่แล้วเป็นเส้นทาง
อืม อืมฮึ
เพราะสิ่งพวกนี้มันจะเข้ามาอยู่
ครับ
เพราะเราไม่ได้คิดว่าจะไล่เขาไปเนี่ย
อืม
เราต้อนรับเขาอะ
อือฮึ
ใจเราอะ
ที่หนูรู้สึกนะคะแล้วก็สัมผัสได้กับดวงวิญญาณกลุ่มนี้นะคะ
ครับ อืม
หนูรู้สึกว่าเขาติดตามมาจากการไหว้ทางสามแพร่งแล้วก็การไหว้เจ้าที่หน้าบ้าน
อืม
เอ้ยเจ้าที่กลางบ้านขอโทษค่ะเจ้าที่กลางบ้านซึ่งทั้งสองอย่างนี้มันพาดวงวิญญาณหรือมันเป็นเหมือนการเปิดประตูบ้านต้อนรับแล้วเป็นการบอกเขาเป็นนัยยะว่ามาสิมาเลย
อืม อืม
ฉันเวลคัมนะฉันต้อนรับ
อือฮึ
แล้วตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตั้งแต่ไหว้เป็นต้นมาหลังจากนั้นน่าจะดีได้ไม่เกิน3เดือนแล้วค่ะก็น่าจะ drop ลงไปยิ่งกว่าเดิมหรืออาจจะมีคนที่เสียสุขภาพจิตด้วยเสียสุขภาพกายด้วยซ้ำลงไปอีกอันนี้คือสิ่งที่ส้มรู้สึก
อืม อืม เป็นไหมเป็นไหม
หนูเป็นภาวะซึมเศร้า
อ่าฮะ
ใช่แล้วก็รักษาอยู่สักพัก
อ่าตอนที่คุณโดนฝันว่าโดนผีข่มขืนหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเป็นก่อนไปไหว้หรือเป็นหลังไหว้
หลังแล้วค่ะเป็นเนี่ยเพิ่งจะไม่นานมาเนี่ยพวกกลางช่วงกลางปีค่ะก็เริ่มฝัน
เพิ่งเป็น อ่าฮะแปลว่าเมื่อก่อนไม่เป็นเลย
ก็บอกแม่หนูฝัน ไม่ฝันค่ะ
โอเค
ไม่ฝันแบบเนี้ย
ซึ่งนี่จริงๆผมยังไม่รู้เลยใครเข้าแม่เนี่ยเอาจริง
ทั้งคู่อ่ะถูก
ๆทั้งคู่เลยคือคนไหนบ้าง
แม่เขาเหมือนเปิดรับ
ก็
แม่เหมือนเปิดรับ
คือทั้งผมสั้นและผมยาวเหรอ
และผมยาวใช่
อ่ะเข้ามาตรงนี้ครับโอ้โหใครทำอะไรใคร
เย็บผ้า
เย็บผ้าใครเย็บ
แม่เย็บ
แม่ทำไมมีเครื่องจักรเยอะจัง
ตัวหนึ่งกว่าจะเสร็จต้องใช้ทั้ง4ตัวนั่นแหละ
แม่คนเดียวทำงานตรงนี้ถูกไหม
ใช่ จ้ะ
อ่ะขออนุญาตครับเข้ามาอันนี้เป็น เหมือนฝั่งห้องเย็บผ้าของคุณแม่เลยนะเป็นเหมือนแบบงานฝีมือแม่นะ
แล้วแม่รู้สึก อยู่ในห้องนี้แล้วบางครั้งก็เหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวบ้างไหมคะ
รู้สึกค่ะ
รู้สึก
ตรงๆเลยนะแม่อย่าเป็นเลยนะหนูกลัว เลยเป็นรายการจะเห็นหนูกลัวครั้งแรก
มันจะเป็นเพราะว่ามัน
พอพูดนั่นแหละ
ตามแม่มาใช่
ไม่แต่ประเด็นคือเข้ามาหนูเห็นผู้หญิงคนที่ผมยาวประบ่าเท่าแม่อะ
อืม
แต่งตัวแบบเต็มยศ
เนี่ยขนลุกเลย
ครับ
เต็มยศแบบห่มสบาย
อืม
ผ้าถุงยาวยืนไม่ใส่รองเท้ายืนอยู่กลางเนี้ย
นี่เลย
แต่เขาไม่ได้ตามแม่เรานะ
อืม
อารมณ์แบบยืนรอแล้วเขาจะเหมือนสื่อสารว่าที่เนี่ยคือที่ที่เขาอยู่กับแม่คือที่ที่เขาสถิตอยู่กับแม่คือที่ที่เขาแบบใช้ชีวิตร่วมกันกับแม่เออสุงสิงอยู่กับแม่
สุงสิงอยู่กับแม่ อือฮึ
หนูถึงถามว่าแม่รู้สึกไหมว่าแม่ไม่ได้อยู่คนเดียวเออเพราะเนี่ยเห็นแล้วก็เห็นเป็น เหมือน เหมือนนกตัวใหญ่ๆตัวเท่าคนอย่างเงี้ยพี่
อืม
วึบออกไปข้างนอก
เอ้ย
อุ้ยแม่โอเคไหมแม่โอเคนะ
จะเอาอะไรจะเอาอะไร
แม่สู้นะ
แม่สู้แม่สู้
บอกมาเลยจะเอาอะไรบอกมาเลย
เออมึงจะเอาอะไรมึงก็บอกกับเขามึงพยายามมันจะ
เออ
บอกมาเลยบอกมาเลยพูดมาพูดมา
เออ
แม่ลองสื่อสารกับมัน สื่อสารเลยเราก็เอาคำพูดมันมาพูด
เวียนหัวมากโอ้ยอีกแล้วไม่เอาอ่ะไม่เอา
เราอยู่กันคนละส่วน
เออ
ไม่เอา
เราอยู่คนละส่วน พอเหอะ
โอเค
พอเหนื่อยแล้ว
ต้องการอะไร
ใช่ต้องการอะไรก็
เขาบอกแม่ไหมเขาบอกแม่ไหมต้องการอะไร
ไม่อะ
เขาแค่มาให้แม่เป็นแบบนี้
มันรู้สึกวูบวูบเฉยๆมัน
อือฮึ
ตอนนี้ไม่ใช่แม่กลัวหรอกมันน่ะกลัว
ว่านะกลัว
มันน่ะกลัวใช่
มันน่ะกลัวมันก็มาแสดงปฏิกิริยา
เออ
นั่นแหละ
มึงจะมาอะไรกับกูนักหนาอยู่กับกูก็ช่วยทำมาหากิน
เออ เออเออ
เออ ทำไมทำอย่างนั้นไม่ได้เหรอ
เออ
ไม่มีพลังพอค่ะแล้วก็เขาเป็นวิญญาณที่ตายไม่ดีเหมือนโดนฆาตกรรมตายหรือตายด้วยกัน
ตายไม่ดีก็ไปอยู่สิ่งที่มึงอยู่อย่ามาอยู่กับพวกกู
เออ
อืม
ใช่
ใช่ เดี๋ยวกูจะทำบุญกรวดน้ำไปให้
โอเคไหม
เขาโอเคแต่เขาขออย่างหนึ่งบุญที่แม่ทำอ่ะอย่างน้อยๆอ่ะขอเป็นบุญที่แบบวันพระใหญ่หรือเป็นบุญที่ทำกับเฉพาะกิจได้ไหมเช่นแม่ถือศีลให้เขาหรือว่าแม่แบบบวชขาวให้เขาหรือแม่ไปงานบวชให้เขาอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันเป็นบุญ
อืม
ไปงานบวชได้แต่ไปถือศีลไปไม่ได้ภาระเยอะต้องทำงานใส่บาตรกรวดน้ำให้
ใหญ่เนี่ยนึง อืม ก็น่าจะพอ ก้อมแก้มได้ค่ะแต่เขาก็ยังขอติดตามแม่แบบนี้เพื่อรับบุญแต่การติดตามของเขาเขาจะไม่มาทำแม่แบบนี้อีกอันนี้คือสิ่งที่เขาบอกเพราะว่าเขากลัวพี่โอแล้วเขาก็
เอางี้
กลัวสิ่งที่อยู่กับพี่เจด้วย
ไม่ให้อยู่ได้ไหมไม่ให้อยู่เลยได้ไหมเนี่ย
ไม่ให้อยู่เลยได้ไหมเออ
นี่มันไม่ควรมาอยู่อย่างนี้นะ
เหมือนเขาหลอกไปหลอกมาเนาะความรู้สึกอะ
เออมันไม่ควรมาอยู่นะ
อย่าอยู่เลยนะอุ้ยอุ้ย
จริงๆจริงๆตั้งแต่มาเนี่ยมันเหมือนสับรางไปเรื่อยอ่ะดวงวิญญาณ
อืม
ไม่จริง เขาก็หลอกเราไปเรื่อย
อืม
จริงๆไอ้ตัวที่มันอยู่จริงๆเนี่ย
มันตัวเดียวกันไหม
ตัวที่มันอยู่ ตัวเดียวกันมันหลอกสับรางมันอยู่ห้องนี้แหละพอเดินมาผมไม่รู้สึกผมรู้สึกห้องนี้
อืมนี่ดูดิ
ห้องนี้เขาอยู่
ลุกอยู่ตลอดเลยคนนะ
เวลาแม่อยู่แสดงว่าเวลาแม่เย็บผ้าเวลาแม่อยู่คนเดียวแม่รู้เลยเนี่ย ว่าแม่มันอยู่คนเดียวอย่างที่ส้ม
เดี๋ยวนะ แม่เห็นอะไรตอนทำงาน
มันจะเห็น
อ่า
จำได้ไหม
เหมือนคนเดินผ่านอยู่เรื่อยขาว
ผู้หญิงป่ะผู้หญิงเนี่ยนะ
เป็นเงาดำมาสิ
ๆไม่เงาดำ
เป็นก้อนดำ
เห็น
เป็นเงาขาว
เงาขาว
กลางวันอันนั้นที่เป็นก้อนดำเป็นแรกๆที่แรกๆที่มาซื้อบ้านแล้วอยู่
อ่า อือฮึ ผู้หญิงคนนี้มีส่วนเกี่ยวกับทำให้บ้านแย่
เกี่ยวกับงานอาชีพแย่คือไม่ใช่ไม่มีอาชีพแต่ทำแล้วเหมือนถมที่อ่ะเหมือนขุดหลุมถมอ่ะ
อืม
โอ้ยอย่าพูดมากได้ไหม
จะพูด
โอ้ยรำคาญจริงๆเลย
รำคาญก็ไม่ต้องอยู่สิอยู่ทำไมล่ะ
เออออกไปซะ
โอ้ย
ไปกูไล่มึงนะกูไล่มึงนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จบแล้วใจเย็น
ไปไม่ให้อยู่ไม่ให้อยู่ไม่ให้อยู่
เดี๋ยวก็เผาแล้ว
แม่ไม่อยากให้อยู่
เดี๋ยวเผาเลยนะแม่นะ
แม่ว่าไง
ก็จบแล้ว
เผาเลยนะโอเค
ถ้าเขาไม่รับส่วนบุญที่แม่เขาเรื่องมากอะ
อืม
อืม
นะ
เป็นวิญญาณแล้วทำไมต้องมาต่อรองอย่างงู้นอย่างนี้แล้วทำไมต้องมาทำลายชีวิตมนุษย์อะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
ให้เขาไปเถอะเดี๋ยวแม่จะกรวดน้ำทำบุญไปให้ทีหลัง
อืมอ่ะนี่ถูกต้องแล้ว
จ้ะโอเค ถูกต้อง
ไม่ต้องให้อยู่แล้ว
อย่ามาแฝงอยู่ในบ้านนี้เลย
อืม
อืม
มันไม่ใช่สิ่งมันไม่ใช่
มันไม่ใช่ที่เขา
ที่ของเขาจะอยู่อย่ามาให้เห็นให้ไปที่ชอบที่ชอบเถอะ
ให้เขากลับไปที่ของเขา
แล้วทิดน้อยล่ะ
ทิดน้อย
ที่น้อยเขาก็ไม่ทำร้ายแม่นะ
ไม่ทำร้าย
อ่ะไม่ ไอสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ย
อืม
คือจะมายังไงจะมาก็ให้เขาไปของเขาไปแล้วกัน
อืมให้
ไปตามทาง
ให้ทิดน้อย
เขาไปตามทางเขา
คือทุกอย่าง
เขากลับไปอยู่ที่
ทั้งหมดอะให้เขาไปตามทางของเขา
ให้ทิดน้อยเขากลับ
ที่ของเขา
ให้เขาไปสวรรค์
ไปอยู่ศาลเขา
อ่
อ่า
ไปศาลที่เก่าเขา
าทุกวันนี้เดี๋ยวตรงนี้
บางอย่างก็คือเราไม่สามารถติ๊กได้ว่าอันนี้ห้ามไปอันนี้ห้ามไปอันนี้ไปได้นะ
ใครจะมานั่งคุยอย่างนั้นแล้วไม่ใช่
<laughs> เราไม่สามารถติ๊กได้เพราะนั้นให้เขาไปสู่ภพภูมิของเขาแล้วกัน
เออ
ใช่
การทำบุญส่งให้เขาไปสู่ภพภูมิเขาอะยังไงก็เป็นสิ่งที่ดี
ใช่ใช่
เนาะ โอเค
แล้วอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ยังไง
ไอ้ตัวที่เป็นเหมือนปีศาจนก
อ่า
อันเนี้ยที่กัดกินวิญญาณสัตว์เลี้ยงกัดกินพลังงานชีวิตของคนในบ้านหรือพลังงานความสุขของคนในบ้าน
อืม
อันนี้เคลียร์ด้วยไหมคะ
เคลียร์ค่ะ
เพราะว่าอันเนี้ยไม่ได้มีการสื่อสารอะไรมากมายเพิ่มเติมพี่เจแต่รู้ว่าอยู่แน่นอน
อืม คือมันเป็นเหมือนสิ่งหนึ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมา
หนูมองว่า
เชิญเข้ามา
หนูไม่แน่ใจพี่แต่หนูรู้สึกว่ามันมาแบบอยู่จากการที่คนในบ้าน อัดอั้นตันใจแล้วไปที่ไหนมาแล้วมันตามกลับมา
โอเค อันนี้ผมบอกงี้เนาะว่าเรื่องที่มาที่ไปของบางดวงวิญญาณที่คุณไม่เคลียร์กันเนี่ย
อืม
แต่เราอะรู้แต่เราพูดไม่ได้เพราะว่ามีผลต่อคนในบ้าน
ใช่
โอเคเราจะพูดได้เฉพาะเท่าที่เราพูดได้
เท่าที่ออกอากาศได้
แล้วเดี๋ยวไปบอกคนในบ้านว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ ใช่
เนาะอีกทีนึงนะครับอันนี้ต้องขออภัยที่ไม่สามารถบอกได้จริงๆนะ
อืม
โอเคทั้งหมดเคลียร์ก่อนนะ เคลียร์นะแม่นะโอเคอ่ะงั้น เชิญพี่โอเลยครับ ทั้งหมดที่พี่โอเข้าไปเคลียร์ว่าจะเป็นดวงวิญญาณผีขาวผีหน้าขาวหรืออะไรอย่างนี้ตอนนี้เป็นไง
ตอนนี้โหยหวนอยู่ในบ้าน
ถอยหลังให้อาจารย์โอหน่อยอาจารย์โอ
ตอนนี้กูน่าจะดำ
มันร้อน
อ่าฮะ
มันร้อนโหยหวนอยู่ในบ้านแต่ว่าหนูมองว่าต้องรอพระอาทิตย์ขึ้นพี่เจ
โหยหวนอยู่ในบ้าน อืม
ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นพรุ่งนี้น่าจะเคลียร์ออกไปได้แล้วก็จริงๆหนูอยากเชียร์ให้บ้านเนี่ยทำบุญบ้านสักครั้งหนึ่งแต่ไม่ต้องทำแบบว่าเอิกกระเริกอะไร
ครับ ทำไปยังแม่เคยทำบุญบ้านไปยัง
ทำไปแล้วขึ้นมันทำเสร็จก็
สองบ้านนี้นะ
ทำบุญใช่
อ๋อทำพร้อมกันไปแล้วตอนนั้นใช่ไหม
ใช่
แต่อันนี้หนูขออีกสักรอบหนึ่งเพราะตอนนั้นดวงมันยังดีอยู่
ครับ
เนาะตอนนี้มันพลิกแล้วเพราะฉะนั้น
คราวนี้เวลาทำไม่จำเป็นต้อง
ไม่ต้องใหญ่โต
ใหญ่โตก็ได้แม่
ข้าวหม้อแกงหม้อก็ได้แม่
เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้มีโชคมีลาภเดี๋ยวแม่จะทำให้เลย
ครับ โอ้โหพรุ่งนี้หวยออก
โอ้โห
<laughs> โอ้เอางั้นเลยแม่
ตอนนี้แม่ไม่มีตังค์นี่
ไม่เป็นไรเราเท่าที่ไหว
แล้วก็ไม่ต้องไปเล่นเยอะนะเอาจริงๆนะ
ไม่เยอะไม่ได้เล่นเยอะ
ไม่ต้องเล่นเยอะ เอาที่ไหวเอาที่ไหว
ตรงนี้อาจารย์โอเป็นไงครับสิ่งที่เราทำไปเราเคลียร์ดวงไหนไปบ้างครับ
ก็ตอนนี้จริงๆมันก็ไม่มีอะไรนะเพราะเราเปิดเดี๋ยวเอายันมาแปะก็จบ เดี๋ยวให้ยันไว้นะ
อืม ครับ
เพราะนั้นมันก็จะจบแล้วไอ้สิ่งที่เหลือเนี่ยที่เราพรมน้ำมนต์ไปอะไรไปตอนนี้ไอของน้ำมนต์เลยอะไรก็กำลังทำงาน
อืม
การทำงานของเขาที่เรามองไม่เห็นน่ะมันก็ค่อยๆสลายสิ่งที่มันอยู่ข้างใน
ครับ
ในบ้าน
อ่าฮะ
พอสลายก็ต้องใช้เวลาไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บแล้วมันจะ
อืม
สลายได้เลยเร็วขนาดนั้น
อืม
สักพักหนึ่ง
เอานี้ก่อนเอาสิ่งที่เห็นเลยเนี่ยตรงเนี้ยเท่าที่เห็นนะนี่ครับแม่เคลียร์ประตูหน้าบ้านอย่าให้มีอะไรขวางนี่อย่าให้มีอะไรขวาง
ใช่
ให้สะอาดแล้วกัน
ให้มันโล่ง
ให้มันโล่งสะอาดและลมถ่ายเทได้
ครับ
เราพยายามเน้นให้สะอาดมากที่สุดบ้านหลังนี้
อืม
เรื่องของกลิ่น
ครับ
นี่คือสำคัญเลยเรื่องของการทำงานของแม่เขาเนี่ยเรื่องจักร
อืม
ในการเย็บใช้เข็มมันไปอยู่ฝั่งเสือขาว
อืม อืม
มันกระแทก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 
สั่นสะเทือนใช่ไหม
อืม
สั่นสะเทือนเพราะเสือขาวเราเนี่ยเราจะเน้นอยู่แล้วว่าเสือขาวเนี่ยมัน มีของมีคมหรืออะไรไปกระแทกอย่างนั้นน่ะแล้วมันทำงานของมันกระตุ้นตลอด
ครับ
ทำให้เสือมันตื่น
อืม
พอเสือตื่นน่ะมันก็จะเกิดปัญหาภายในครอบครัวพี่เจ
อืมเอาผมถามแม่ จักแม่เย็บทุกวันไหม
ทุกวัน
ทุกวันเสื้อเราต้องตัดให้ลูกค้าใช่ไหมฮะ
ใช่เสื้อ ของลูกสาวต้องเอาเข้ามาทำทุกวัน
อ่า อ๋อ
นั่นแหละคือปัญหาใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะนอนเรานอนฝั่งนี้ได้
ครับ อืม
แล้วฝั่งที่อยากจะเคลื่อนไหวเรามาฝั่งนี้จบ
เช่นเอาจักรมาไว้นี่
เปลี่ยนขยับเลย
แล้วแม่ย้ายไปนอนห้องนู้นแทน
ย้ายเลย
ละ
อย่างเงี้ยจะดีกว่า
อันนี้ใช้วิธีนี้แม่ผมจะบอกอยู่ว่า ใช้คำว่าลอง
ไม่ต้องเชื่อ
มันไม่ได้เสียเงิน
ไม่ต้องเชื่อแม่แต่ลอง
ลองยกมาทำงานฝั่งนี้แทน ซึ่งมันก็ยากนะผมดูแล้วมันยากนะ
ห้องมันเป็นห้องแบบกั้น
เออ ครับ
ใช่แต่ถ้าเกิดทำได้เราพูดถึงว่าทำได้ตัวที่เราไม่ได้เสียเงินนะ
อืม ครับ
แล้วขยับมาฝั่งนี้คือหลักฮวงจุ้ย เราต้องการเงินมาให้มังกรเขาเดินดีกว่า
อืม
เสืออย่าไปปลุกเขา
มีอะไรเพิ่มเติมอีก
หนูอยากให้คุณแม่ไปไหว้พระพุทธชินราชที่พิษณุโลกถ้ามีโอกาสไปไม่ต้องรีบ
อืม ครับ
แต่เอาที่มีโอกาสไปไม่
แล้วไอ้ด้านล่างทางอะไรที่พิษโลกอ่ะ
อาทิตย์น้อย
ที่น้อย
นั่นแหละค่ะก็คือเอาเขาไปคืนที่ศาลถ้าไปที่ศาลไม่ได้คือเรากลัวหรือมันมีปฏิกิริยาที่ไม่ดีก็เอาฝากพระไว้ฝากเทวดาที่พระพุทธชินราชไว้เดี๋ยวท่านจัดการของท่านเอง
อืม อ่าฮะ
เนาะตรงนี้ก็คือเราไป ในเรื่องของการเอาตัวเองไปในจุดที่มันเป็นสิ่งมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ที่เป็นพลังงานที่ดีเพื่อให้แม่เนี่ยได้มีสิ่งที่เขาเรียกว่าเหมือนเป็นพลังงานชีวิตกลับคืนมาด้วยพี่
ครับ อืม อืมดีไม่ดีเนี่ยเขาอาจจะแค่มาแล้วช่วยแม่ในเรื่องนี้และจบแล้วเขาก็ไปของเขา
ค่ะ ก็ได้ พอเขาก็พูดอยู่ว่าเขาช่วยเขาเรียกว่าอะไรช่วยดึงดันทำให้เราได้มานะ
อือฮึ
เหมือนช่วยเปิดทางให้เราได้มานะ
อือฮึ
เขาก็พูดอยู่
อืมแต่ไงก็อย่าลืมไปไหว้พระที่นู่นด้วยละกัน
ขอเอาพระก่อน
โอเคอาจารย์โอมีอะไรเสริมไหมครับตรงนี้
ก็ไม่มีแล้วเนาะพี่เจสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็เขาเรียกอะไรเดี๋ยวค่อยๆให้มันปรับสภาพไปแล้วกันแต่ในเรื่องของพิธีกรรมอะไรเราก็ทำเสร็จไปแล้ว
อืม โอเค ครับผม
ที่เหลือมันก็ค่อยๆเคลียร์ไป
โอเคอ่ะสำหรับใครมีปัญหาแบบนี้นะครับก็ส่งเรื่องราวมาได้นะฮะในเพจรายการนะครับ The Sixth Sense คนเห็นผีนะเขียนข้อมูลมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็อธิบายอะไรนิดนึงละกันแล้วเดี๋ยวเราโทรกลับไปอย่าลืมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้วยละกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมสนับสนุนรายการ
ครับผม
The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปอย่าลืมนะครับเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ